จริงๆ บริษัทมาซี่ครับเราผลิตรายการให้ priority ให้กับศิลปินในค่าย LOVEiS ก่อน แล้วก็พี่พีคเป็นศิลปินคนแรกของค่าย ที่เราดึงมาผลิตช่องให้ แล้วก็รายการแรกให้ครับ ชื่อว่า
สิ่งไม่ซิสค่ะ
สิ่งไม่ซิสซึ่งคอนเซปต์รายการแล้วก็คอนเซปต์ทั้งหมดอะมาจากตัวพี่พีคเอง ใช่พอเขามาคุยแล้วก็คุยกับพี่จี๊บแล้วก็เริ่มผลิตเลย ทันทีอ่ะเล่าให้เขาฟังซีรายการเราอะ
รู้เรื่องยัง
รู้เรื่อง รู้เรื่องคือเป็นรายการที่หนูอยากทำมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาเดบิวต์เป็น
นักร้อง
ศิลปิน
จริงๆ วันนี้เป็น โปรเจกต์เหมือน Grand Opening ครับสองบริษัทใหม่ในเครือของพี่จี๊บนะครับบริษัทแรกก็คือเป็นบริษัทของพัดที่พัดเป็นคนดูแลนะครับ เป็น community ใหม่ที่จะทำสื่อออนไลน์ให้กับศิลปินในเครือ LOVEiS นะครับ ก็จะมีการเปิดช่องการผลิตรายการ แล้วก็รับผลิตรายการเป็น production house ด้วยครับ
ค่ะแล้วก็ด้วย ในส่วนของฉันด้วย
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือส่วนของพี่มิก
ยังไงคะ
เชิญค่ะ
เรามีส่วนร่วมยังไง
เธอเล่าของเธอสิ
อะไรคะ คือก็
เราพูดเลยดีกว่า
เราพูดเราไม่ได้รู้เยอะไงเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราพูดไปเรื่อย
เราเป็นผู้บริหาร
เดี๋ยวช่วยเสริม เดี๋ยวช่วยเสริมเดี๋ยวช่วย
อะไรนะ
วันนี้เราเป็น CEO เป็นผู้บริหารเราต้อง
เสริม เอ
ค่ะ
อ
นำเสนอแผนโปรเจกต์
อาจจะไม่เหมือนก็คือค่ายนี้ก็เปิดขึ้นภายใต้มิกนะคะแล้วก็พี่
พี่จีบ
จีฟก็แบบว่าร่วมทำด้วยกันแล้วก็น่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆนะคะในวงการเพลงมากขึ้น
อะไรที่ ตอนมาเปิดค่ายเป็นตัวเป็นตน
ตังเขาถึง
มันคือความจริงก็ไม่ต้องบอกก็ได้
เขามาจีบมิกยังไง
ใช่ คือทุนเขาใหญ่อะไรนะคะ
เขามาจีบเรายังไงเขาจีบเรายัง
เขาใหญ่
คือต้องบอกว่าเราก็มีเวียนไปหลายแวะเวียนหลายค่ายแต่พูดตามตรงว่าค่ายนี้นะ
ไง
แค่ตรงที่นั่งประชุมกันอ่ะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ตลอดเวลา
ตลอดเวลาเราก็แบบว่าอ้าว
สมองแล่น
ที่เนี่ยแหละที่สำหรับเรา
คือมี service ที่ดี
สวิตที่ดีมีขนมมีอะไรให้กินตลอดเวลาแล้วศิลปินของเราอ่ะจะไม่อดด้วย
เขาเป็นห่วงเรา
ใช่
เบอร์แรกคือใครครับเบอร์แรก
อันนี้เบอร์ 0.5 ค่ะ
เขาไม่ยอมให้เป็นเบอร์แรก
เพราะว่าเบอร์แรกเดี๋ยวหาต่อไปเรื่อยๆคือเดี๋ยวเราจะเปิดออดิชั่นต่างๆเพื่อให้เด็กแย่งกันเพื่อเป็นเบอร์หนึ่ง
อืม
แต่เนี่ยเขา standby 0.5 เขาอยู่แล้ว
จริงๆพอคุยกับพี่จิ๊บแล้วเขานำเสนอยังไงบ้างหรือเขาต้องการอะไรบ้าง
ยังไม่
ไม่ไปถึงก็ไปอวดเขาอย่างเดียว
ว่าเรามีของดียังไง
ใช่ ศักยภาพ
โอ้โห
คือไปถึงตอนแรกพี่จิ๊บก็น่าจะไม่ได้รู้จักเราตอนแรกเพลงเรายังไม่ได้ออกด้วยแล้วเราก็บอกเขาว่า เดี๋ยวคอยดูนะคะเดี๋ยวเพลงหนูดัง
อ่า
แล้วเดี๋ยวพี่จะมาง้อหนู
อ่า
ฉันอยู่ใน moment นั้น
เรามีความมั่นใจอย่างนั้นเลย
ไม่พูดไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าเราอยาก ให้เขาชวนมาอีกเพื่อเราจะได้ดื่ม drink อะไรแบบว่าในนั้นอะไรเงี้ย
กินฟรีอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วโชคดีที่เพลงมันดังไงคะไม่งั้นเขาก็ไม่โทรมาหรอกค่ะ
ไม่แล้วตอนเขาโทรมาเขาว่าไงบ้าง
เขาไม่ได้โทรหาหนูเขาโทรหาผู้จัดการกับ
กับคุยกับทางฝั่งพัดด้วย
ให้ดีลให้
ใช่ใช่ครับทางเขาก็พูดว่าถ้าเพลงหนูดังแล้วพี่ไม่รีบเซ็นอ่ะ <laughs> ไม่ทันแล้วนะคะ
ถ้าใน part ของเป็นผู้บริหารเรามันจะต้องวางแผนสำหรับค่ายเรา
มีคนวางให้ค่ะ
จริงๆเรามี concept หรือแบบ policy ของค่ายมันว่าอยากเป็นแบบไหนยังไง
จริงๆ หนูมองภาพรวมเป็นแบบหลาย ๆ แบบเลยนะอุ๊ยอะไรคะเกิดอะไรขึ้นคะ
คอนเซ็ปต์หรือ policy ของเรา
คือคอนเซปต์หนูจริง ๆ หนูก็พยายามมองหาศิลปินหลาย ๆ รูปแบบอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้จำเป็นจะพูดกันตามตรงว่าบางทีอาจจะแบบไม่ได้จำเป็นต้องหน้าตาดีมาก แต่ก็ต้องมีเพราะว่าค่ายก็ต้องหาเงิน
ให้เกียรติ 0.5 ด้วย
ใช่ เพราะ <laughs> คือมันต้องมีความตัวแม่เซ็กซี่ สวย น่ารัก อร่อยกลมกล่อมอยู่ในคนเดียว
ใช่จะยากอ่ะ ไม่มีใครมาเบอร์หนึ่งได้หรอก
แล้วหลักเกณฑ์ล่ะคะหลักเกณฑ์ในการแบบว่า
คัดเลือกเข้ามาอยู่
ที่จะเข้ามาอยู่ในค่ายเรา
เราก็มองหลายอย่าง เพราะว่าจริง ๆ เราแอบเปิดออดิชั่นไปแล้ว
Audition
เราก็มองเรื่องแบบเสน่ห์ charisma หรือแบบบางอย่างของน้องด้วย จริง ๆ ก็หลักๆ ด้วยก็เรื่องดวง เพราะมีคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆเราบอกว่าเดี๋ยวเอาดวงไปดูก่อนว่า match กับเราไหมก็จะมีเรื่องมูมาเกี่ยวด้วย
แสดงว่าใครจะสมัครศิลปินต้องเอาดวงไปดูก่อน
ใช่ค่ะ อาจจะต้องอาบน้ำมนต์หรือว่าเลิกดูฤกษ์ดูยามในการเข้ามา cast
ถ้าถูกใจมากๆแต่ดวงไม่ถึงก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
คือหลักๆเน้นดวงแข็งปะ
เออดวงแข็งที่ทำงานกับพวกเรา
ไม่ดวงแข็งหรือจิตแข็ง
จิตด้วย
ทำไมเราถึงไม่ให้เขาเป็นเบอร์แรกอ่ะ
เขาไม่ไปรับงานแล้วหนูจะเอาเงินจากไหนเข้าค่ายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ต้องดึงไว้ก่อน
ใช่
คือถ้าเบอร์หนึ่งเนี่ย เบอร์หนึ่งของค่ายแต่ละค่ายเนี่ย คือตัวทำเงินเลยนะคะ
ใช่
คือตู้มตู้มค่ายรวยเอารวยเอา
แต่เราคือตัวใช้เงิน
ตัวใช้เงิน
ให้ balance
เป็นแบบ
แต่ว่าเราก็ยอมรับใน 0.5 ของเรา
ใช่
นี่ไงเบอร์หนึ่งของ
ได้ดันได้ไหม
หนู0.1ค่ะ
ย่อลงมาอีก
หนูยังไม่ถึง 0.5 เลย
เออ
อย่างนี้ล่ะครับ อันนี้มาในฐานะอะไร influ หรือศิลปิน
โน เป็นตัวอะไรตัวอะไร
รายการที่ดังที่สุดของ
เป็นดีอะไร
หนูเป็นตัวว่าดีแม่ค่ะเพราะว่าแม่นี่ก็คือตัวแม่ดีว่า
อ่ะ
คือหลายเพลงที่ร้องยากแล้วนักร้อง ตามร้านนึกออกปะที่เขาต้องโชว์อ่ะคือผ่านไปได้เลยเพราะเพลงนี้ยากมากแต่ไม่เกินขนาดของซิดซิดทำให้มันแบบดูง่ายไปหมด
คือทุกวันนี้หนูไม่ได้ถ่ายอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าต้องรอโคฟเพลง มันเยอะมากก็ต้องจำเนื้อจำทำนองแล้วด้วย skill เราก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมคะ เราต้องใช้ความพยายามสูงอยู่แล้วอะไรเงี้ย อันนี้คือตั้งใจมากๆนะคะ ตั้งใจมาก
ซึ่งปีนี้เลื่อนแน่เป็น 0.2 จาก 0.1 ขึ้นมา 0.2 แล้ว
ซึ่งเขาตั้งใจมากนะครับ เวลาถ่าย Sing My Sis ครั้งหนึงเนี่ยจะถ่ายประมาณ 2-3 เทป แล้วก็อัดเพลงแยกอีกประมาณ 6 เพลง เขาใช้เวลาในการเตรียมเพลงทั้งหมดอะค่ะ3วันเพื่อท่องเนื้อ แล้วมาถ่ายแล้วก็พักอีกวันหนึ่งคือ week หนึ่งไม่ต้องทำอะไรแล้วอะค่ะ
ๆใช่หนูก็เลยทุ่มเทกับรายการ
ใช่ คืองานที่หลาย ๆ คนเสพไปนั่นคืองานที่โคตรมีคุณภาพ
แล้วแขกรับเชิญที่เราเลือกมานั่งกับเราก็ไม่ธรรมดาพี่
ใช่ค่ะ
แต่ละคน
มีโอกาสได้เจอศิลปินรุ่นพี่เยอะเริ่มเยอะแล้วค่ะ ก็ดีใจที่เขาก็แบบมีบางคนอยากมาออกด้วยแม่มิกก็มาแล้วเหลือสิเออค่ะก็มา
อ่ะพี่เอิร์ธมีคิวไหมครับให้ 0.1 กับ 0.5
คือพี่พีคทำงานทุกวันแต่ว่าหนูทำงานวันเดียว
มันเลยยังไม่ match
ยังไม่
มันไม่ match กัน
ใช่
มันก็เลยไม่ได้ตรงสักที
ใช่
อาจจะคิวปีหน้า
แต่ใจแทนพี่จิ๊บหมดเลย
อาประชาเรามีโปรเจกต์อะไรเสริมขึ้นมาไหมหลังจากที่เปิดใหญ่โตแล้ว
ในมาซี่ก่อนนะครับมาซี่ปีนี้เราผลิตรายการไปทั้งหมด 3-4 รายการแล้ว แล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่ๆจะได้ดู teaser รายการใหม่ของปีนี้อีก 2 รายการใหญ่นะครับแล้วก็ในส่วนของการรับผลิตในส่วนของ part production house เรามีไปรับผลิตให้กับ The Styler ของพี่แอนเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ผลิตให้กับศิลปินคนอื่นๆ เพิ่มขึ้นปีนี้ก็เดี๋ยวจะมีศิลปินในค่ายอีก 3-4 คนที่ต่อคิวมาให้เราผลิตรายการแล้วก็ช่องให้
อย่างในส่วนของรายการใหม่อะมันยังเป็นแนวที่ต้องเกี่ยวกับเพลงลิงก์กับเพลง
ไม่เลยครับ
ทั่วไปได้เลย
ไม่เลยครับ ก็รายการใหม่ที่จะได้ดูในวันนี้ก็มีทั้งรายการผี รายการที่เราเอาคนอื่นที่ไม่ใช่ศิลปินในค่ายมาเป็นพิธีกรหลักบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อวนเวียนให้ช่องมันหลากหลายมากขึ้น
ความที่คอนเทนต์ในตลาดตอนนี้มันเยอะมากๆเลยอะพัดคิดว่าอะไรที่มันเป็นจุดเด่นของมาซี่ที่มันจะออกมาตีตลาดเป็นแล้วแข่งกับรายการอื่นๆ
จริงๆจริงๆนะวันเนี้ยครับพัดว่าจุดแข็งของมาซี่เลยคือหนึ่งเรามีศิลปินที่แข็งแรงมากๆ แล้วก็เอามาทำคอนเทนต์อันนี้คือ key หลักที่เราตั้งใจเปิดบริษัทนี้มานะครับแล้วก็ส่วนคอนเทนต์นะครับพัดเชื่อว่าทีมของเราเต็มที่มากๆ แล้วก็พัดอยู่ในออนไลน์มา8 ปี 9 ปีแล้ว ก็คิดว่าน่าจะทำให้บริษัทขับเคลื่อนไปได้
แล้วในส่วนของมิก
ค่ายเพลงเรา
ค่ายเพลง
ค่ายหนูก็ไม่เมื่อกี้เขาบีบว่าเขาเริ่มมีศิลปินนะ
ใช่
เมื่อกี้แอบคุยแล้ว ศิลปินในปีนี้ของเรานะคะ จะมีทั้งหมด 456,000 คน
มิกมันจะออก
เพื่อให้มันดูใหญ่เพื่อให้มันดูใหญ่มันดูเวอร์
ปล่อยเพลงวีละเพลง
ใช่ เป็นวิละเพลงที่ปล่อยออกมา ก็สำหรับใครที่ติดตามนะคะ One Love นะคะ ก็ไม่อยากคุยอะไรมาก เพราะว่าเป็นคนที่ลงมือทำแล้วก็ทำออกมาดีมากจริง ๆ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
เรามั่นใจในตัวเรามั่นใจในตัวศิลปินเบอร์ 0.5 ของเราคนนี้ขนาดไหน
มั่นใจ 0.5 เท่า
เข้า 0.5
เท่า 0.5 นี่แหละ
จริงแล้วจริงๆจะมีเพลงของเขามาเพราะหลายคนก็เรียก
จะมีไปไหม
เขามาตือบอกว่าเขาอยากมีเพลงเต้น
อืม
เขาอยากมีเพลงเต้นเต้นเพลงยั่วๆเพราะว่าเห็นบอกอุ้ยแม่มีเพลงเต้นเลิศๆอ่ะอยากมีบ้าง เดี๋ยววันนี้จะได้เห็นกับตาว่าเต้นเป็นยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้เขาจะเต้นครั้งแรกดูเป็นการขยับเคลื่อนร่างกาย เราจะมาดูกันว่า ใช่เราจะมาดูกันว่าการเคลื่อนตัวของเอิร์กและปลาอานนท์อะไรจะแรงกว่า
จริงๆแล้วกดดันไหมกดดันไหมกับการที่เขาคาดหวังว่าเราจะต้องเป็นศิลปินหน้าเป็นค่าย
ก็กดดัน เพราะว่าเราก็ทำได้ดีอยู่แล้ว แต่จริงก็ไม่กดดันมาก เพราะว่าแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะแบบว่า ดันเราเพราะว่าเราอยากจะเป็นตัวแม่เบอร์หนึ่งไง แต่ตอนนี้เราเป็น 0.5 อยู่ เราต้องพยายามพัฒนาฝีมือร้องสด หรือแม้กระทั่งรับงานอะไรเงี้ย
ไปทานข้าวก็รับนะ
ทางค่ายภูมิใจ
อ่ะจริงๆเอออยากจะบอกน้องๆที่จะมาเป็นศิลปินค่ายเราเขาต้องมีความสามารถหรือต้องมี
หนูคิดว่าทุกคนที่แบบว่าที่ชอบด้านร้องเพลงอ่ะหนูเชื่อว่าทุกคนมีแบบ เสน่ห์ของตัวเองเนาะบางคนอาจจะแบบร้องเก่งพูดเก่งอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนลองมาแบบออดิชั่นกันเพราะพี่มิกเขาเลือกจากแบบว่าจากความมีเสน่ห์ตรงนั้นจริงๆไม่จำเป็นต้องร้องเพราะมากไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีมากอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
กว่าจะได้ไอเพลงเราของตัวเราออกมาอันใหม่เนี่ยเรามันยากไหมมีเพราะด้วยความที่ไอ้น้อง
ค่ะ
ด้วยความที่เพลงเราก่อนอันนี้มันดันทำมาตรฐานที่สูงมากอ่ะอะไร
คือยากไหมแม่ แม่เป็นคนทำแม่
กำลังนึกอยู่
หล่อนว่ายากไหม
ก็ไม่ยากหรอกแล้วแต่คนชอบ
ถ้าหล่อนชอบง่ายเขาก็ว่าง่าย
แล้วกดดันไหมหลายคนคาดหวังว่ากลับมามันจะต้องเหมือนในกลุ่มบี
ต้องขึ้นไปอีก
คือหนูว่าหนูไม่กดดันหนูคิดว่าถ้าเกิดว่าหนูชอบอ่ะยังไงหนูก็ปล่อยว่ามันเริ่มจากตัวเราชอบก่อน ถ้าเรา happy พี่มี happy ปล่อยมาคนจะชอบไหมมันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบเพลงแบบไหนมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็จะดีใจถ้าทุกคนชอบมากๆใช่
โดยเฉพาะผู้ชาย
ใช่
ดังนั้นศิลปินเบอร์แรกน่าจะเป็น
ผู้ชาย
ไม่เราแอบคุยไว้แล้วบอกว่า ถ้าสมมุติเรามีเด็กมาออดิชั่น แล้วคนนี้หล่อมากเรา taste มากอ่ะให้ปัดไปอยู่ค่ายอื่นค่ายเพื่อนบ้าน เพื่อเวลาจีบกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไปดูกินเด็กในค่าย
กินไก่วัดเหรอ
ใช่ไม่กินไก่วัด
นี่คือแผนการตลาดใช่ไหม
ใช่
ดูหน้าพีคดิ เหรอ
เราปัดไปบ้านเพื่อนบ้านก่อน
เข้าใจแล้วทำไมพี่จี๊บไม่มาตรงนี้
เอาฝาก
สุดท้ายแล้วให้แต่ละฝั่งฝากว่าติดตามอะไรยังไงบ้าง
โอเคอ่ะเธอฝากก่อนไป
ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเปิดมีออดิชั่นเดี๋ยวมีออดิชั่น
ก็เดี๋ยวมีออดิชั่นก็น้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากจะเข้ามาโชว์ความสามารถหรืออยากมาเป็นศิลปินในค่ายก็อดใจรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ปลายปีนี้เห็นเขาว่ากันว่าเดี๋ยวจะมีปล่อยเปิดตัวศิลปินในค่าย ถ้าทันนะคะสำหรับ
ต้องทันค่ะ
อันนี้เพิ่งต้นปีเอง
ต้องทันส่วนบาซี่ครับก็ฝากช่องหลักนะครับของทาง LOVEiS ก็คืออารีสัมพันธ์นะครับแล้วก็ฝากช่องที่เราไปผลิตให้นะครับทั้งสไตเลอร์ทั้งของพี่พีคเองพีสยานะครับแล้วก็ฝากติดตามว่าปีนี้เราจะมีโปรเจกต์อะไรเพิ่มเติมครับ